กับหนังเรื่อง Sweet Girl นะครับก็กำกับโดยไบรอัน แอนดรู เมนโดซานำแสดงโดยมานูเอล กราเซีย รูโซ เจสัน มาโมอา และอิซาเบลล่า เมอร์เซต หนังเรื่องนี้นะครับสามารถสตรีมมิ่งได้แล้วทางช่อง Netflix สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับแต่ก่อนที่จะฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์และถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากช่วยกันกดไลค์หรือกดแชร์ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปนะครับ กับหนังเรื่อง Sweet Girl นะครับก็เป็นภาพยนตร์ชิมลางเรื่องแรกนะในฐานะของผู้กำกับของไบรอัน แอนดรู เมนโดซานะครับที่ เคยสร้างอย่างเช่นหนังเรื่องคนกล้าสู้ล้างเดนบราเวนแล้วก็เคยอำนวยการสร้างเรื่อง Frontier มาแล้วนะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็เลยลองมาชิมลางกับหนังแอคชั่นล้างแค้นดูอย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวอย่างของเรื่องนี้เนี่ยก็แค่เห็นเจสันมาโมอาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าจะมีของดีทีเด็ดอย่างแน่นอนนะครับด้วยตัวเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะที่ มีพ่อแม่ลูกแล้วคุณแม่เนี่ยหรือว่าแฟนของเจสันมาโมอาเนี่ยเป็นโรคมะเร็งนะฮะแล้วก็ ไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของยารักษาเกี่ยวกับผลประโยชน์เอื้อนะครับ ต่างๆจึงทำให้ยาชนิดที่ใช้รักษาเนี่ย ถูก เวนคืนนะครับยึดคืนมาแล้วก็ไม่มียารักษาทำให้ คุณผู้หญิงเนี่ยคือคุณภรรยาเนี่ยเสียชีวิตนะครับแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวก็ค่อยๆเดินเรื่องใช้เวลา6เดือนถึง2ปีเลยกว่าจะเกิดเรื่องราวในปัจจุบันหนังเรื่องนี้นะครับในความรู้สึกของผมเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าก็เป็นหนังแอคชั่นไล่ล่าอีกเรื่องนึงนะครับที่ ทำจังหวะออกมาได้ประมาณนึงคือผมดูตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็มีกลิ่นของแบบหนังจารชนไล่ล่านิดนึงเกือบจะได้ feeling แบบ No Country for Old Men นิดๆนะฮะแต่อาจจะไม่ได้แบบรู้สึกเดือดดิบหรือว่ามีกลยุทธ์ในการล่าแบบขนาดนั้นหนังดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเราจะค่อยๆเห็นการวางจุดหักเหจุดเปลี่ยนของวิธีการเดินเรื่องเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเข้าเรื่องนะครับในเรื่องของแอคชั่นเนี่ยก็มีมาให้เราดูประมาณหนึ่งแต่อาจจะไม่ใช่แบบแอคชั่นสะใจมันแบบ non-stop แบบนั้นนะครับหนังเรื่องนี้จะมีซีนแอคชั่นที่ไม่เวอร์เกินไปสมเหตุสมผลดูสมจริงสมจังนะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย ลุ้นไปเรื่อยๆพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าเสน่ห์ของหนังอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องของที่ผมได้กล่าวถึงเรื่อง The No Country for Old Men นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของนักล่าหรือว่าจารชนเนี่ยแหละว่าเขามีวิธีคิดอย่างไรวางแผนยังไงวางตัวยังไงตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า มันเป็นเสน่ห์ของหนังอย่างหนึ่งนะครับซึ่งด้วยเนื้อเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนแรกๆผมดูไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นแอคชั่นที่ไม่ได้ดิบแล้วก็มันอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะให้อยู่ที่สักประมาณ 6 6.5 คะแนนอะไรประมาณนั้นนะครับแต่พอด้วยตัวหนังเนี่ยดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆเนี่ยจากมา part ที่1เนี่ยปูเรื่องเข้ามาพอ ใกล้จบ part ที่1เข้า conflict จุดเปลี่ยนนะครับว่าปมตัวละครต่างๆเริ่มเดินเรื่องเข้าแอคชั่นที่ part 2แต่พอเข้า part 3เนี่ยฮะโอ้โห ผมถึงกับแบบ นะเหมือนกับว่าเราเนี่ยโดนหนังหลอกมาแทบจะค่อนเรื่องเลยซึ่งตรงนี้นะครับต้องอุบเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูด้วยตาฟังด้วยหูตัวเองนะคือถ้าบอกไปเนี่ยกลายเป็น spoil แน่นอนซึ่งพูดแค่นี้เนี่ยมันก็ spoil นิดๆแล้วนะฮะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าพอเข้า part 3เนี่ย ทำให้ผมรู้สึกว่าจาก6หรือ 6.5 คะแนนที่ผมจะให้เนี่ยเฮ้ยขยับขึ้นไปอีกนะขยับขึ้นไปอีกได้เลยแล้วก็รู้สึกว่า หนังเรื่องนี้มีกลยุทธ์มีการวางพล็อตการเดินเรื่องที่สลับซับซ้อนแล้วก็ หลอกให้เราตายใจแล้วก็ตบหัว แบบหน้าทิ่มเลยฮะเอาซะแบบนั้นเลยในความรู้สึกของผมซึ่งเนื้อเรื่องของทั้งหมดในหนังเรื่องนี้เนี่ยพอเข้า part 3เนี่ยพอมันเฉลยปุ๊บจากที่เป็นหนังแอคชั่นไล่ล่าล้างแค้นธรรมดาเกี่ยวกับพ่อลูกนะฮะ ทำให้มันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วก็ทำให้เราคิดถึงประเด็นต่างๆในสังคมได้อีกเยอะมากๆแล้วก็การหักมุมแบบนี้เนี่ยผมมองว่า เราอาจจะเห็นอะไรแบบนี้มาจากหนังหลายๆเรื่องแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดขึ้นในเรื่องนี้และที่สำคัญคือมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โห Amazing ได้ขนาดนี้มาก่อนนะครับจึงรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเรื่องนี้จากดู2 part แรกแล้วรู้สึกว่าธรรมดาพอเข้า part 3ปุ๊บโอ้โหรู้สึกว่าเรื่องนี้มีของดีทีเด็ดเอาไว้ตรงนี้จริงๆครับก็เลยต้องบอกว่าวางเนื้อเรื่องได้ดีกว่ามาตรฐานด้วยซ้ำนะในมุมมองของผมนะครับทางด้านที่2นะครับเรื่องของนักแสดงเราก็จะเห็นนักแสดงอย่างเจสันมามัวอย่างเงี้ยคือเห็นกันอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นพี่อควาแมนของเราคือแค่เห็นพี่อควาแมนของเราเนี่ยหนังก็น่าดูไม่รู้จะกี่เท่าต่อกี่เท่าแล้วนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงนะ character ของเขาก็ feeling เหมือนเดิมแต่ว่ามาในบทที่แบบมีความสุขุมรอบคอบขึ้นนิดนึงแล้วก็ทำออกมาได้ดีนะก็ไม่คิดว่าพี่ที่เขาดูดิบๆเถื่อนๆจะทำได้ดูเป็นคุณพ่อที่ สุขุมอ่อนโยนกับลูกสาวขนาดนั้นมาส่วนคนที่2นะครับก็คือคุณมานูเอลกาเซียรูโฟนะฮะโอ้คนนี้เราจะเห็นจากหนังหลายๆเรื่องนะก็เป็นตัวสมทบที่ คุ้นหน้าคุ้นตาแต่อาจจะไม่ได้โดดเด้งอะไรขนาดนั้นอย่างเช่นหนังเรื่อง The Magnificent Seven หรือว่าเรื่อง Sicario นะครับเราก็จะเห็นเขาแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหผมรู้สึกว่าพอมารับบทเป็นจารชนเนี่ย แหมลีลาท่าทางของเขามาดของเขาเนี่ยส่งแต้มต่อให้เหมือนกับว่าอานิสงส์จากเรื่องนี้เนี่ยต่อยอดไปเรื่องอื่นได้อีกเยอะมากๆคืออย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่เราดูอย่าง The Magnificent Seven หรือว่า Sicario อะอย่างล่าสุดที่เราเห็นในหนัง Netflix ก็คือ Six Underground เขาก็จะมาแบบบทยียวนแบบธรรมดานะแบบยียวนกวนๆโอ้ยนิดนึงแต่พอมาเรื่องนี้ดูเป็นสายลับที่โอ้โหนะครับจราชนที่เนียบๆนิ่งๆมีของแล้วผมรู้สึกว่า character ของตัวละครตัวนี้ช่วยทำให้หนังเรื่องนี้ ดูมีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะมากยิ่งขึ้นกว่าเจสันมาโมอาในบทคุณพ่อสุขุมเลยนะฮะ ก็ต้องชื่นชมนะว่ามาเรื่องนี้ก็พลิก character ได้พอสมควรเหมือนกันตัวละครเอกของเราอีกคนนึงนะครับก็คืออิซาเบลล่าเมอร์เซตนะครับคือคนนี้เนี่ยเราจะเห็นจากหนังหลายๆเรื่องแล้วนะครับอย่างเช่นดอร่านะครับที่เข้าโรงเราเมื่อปีก่อนนะครับก็เป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะผจญภัยแล้วก็แฟนตาซีพอสมควรแล้วก็ดูแบบหนังครอบครัวนะครับ Family แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมชอบเธอตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะที่ผมจำได้ก็คือ Sicario นะครับ Duel of the Soldado นะภาค2นะครับที่ อยู่ในหนังแล้วก็เป็นตัวละครเอกเหมือนกันก็มีเสน่ห์นะแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ยโหเธอโตขึ้นเยอะนะครับก็ดูเป็นสาวลาตินอเมริกันที่ มีหลายๆ อย่างที่ดึงดูดและน่าสนใจพอสมควรนะแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่า ตัวละครอิซาเบลล่าของเราเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยโฟกัสเธอดีๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีจุดหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้อง Amazing ได้แน่นอนนะครับก็นักแสดงทั้ง3คนหรือว่าทุกคนที่อยู่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ทำออกมามีมาตรฐานและก็ทำออกมาได้ดีนะครับดีเลยทีเดียวนะครับในด้านต่อไปก็คือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับด้านนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าในความรู้สึกของผมไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า ประทับใจหรือว่า impression นะครับคือทุกอย่างอยู่ในมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อนะครับหรือว่า วิธีการเล่าเรื่องภาพแสงสีเสียงรู้สึกว่ามันแบบ standard มากๆไม่ได้โดดเด้งโดดเด่นหรือว่าดูมีความเป็นศิลปะของงานหนังมากเท่าไหร่ในเรื่องของเสียงเนี่ยผมรู้สึกว่า ดนตรีประกอบ ก็ประมาณนึงนะครับแต่ว่าถ้าดนตรีประกอบมีจังหวะที่มาถูกที่ถูกทางมากกว่านี้อาจจะช่วยทำให้หนังเรื่องนี้เร้าใจมากยิ่งขึ้นคืออย่างที่ผมดูมาในเรื่องนี้ มันมีซีนเร้าใจนะครับแต่จังหวะเพลงมาจังหวะ dead air จังหวะเงียบอ่ะผมคิดว่ายังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่นหรือว่าซีนต่างๆนะครับความลุ้นระทึกมันเลย ไม่มามากเท่าที่ควรนะคือจริงๆถ้าเกิดว่าตัดจังหวะดีๆวางช่วงดีๆมี sound ประกอบดนตรีประกอบหรือว่า dead air ในช่วงที่ถูกต้องอ่ะหนังเรื่องนี้จะทำให้ซีนแอคชั่นสนุกมากกว่านี้แน่ๆนะครับโอเคนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลภาพรวมที่ผมจะให้คะแนนนะอย่างที่ผมพูดนะตอนแรกให้ประมาณ 66.5 นะครับแต่ว่าสิริรวมทั้งหมดแล้วตั้งแต่ดูตั้งแต่ต้นจนจบหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมขออนุญาตให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ครับ Sweet Girl ทั้งหมดไป 7.5 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ Sweet Girl ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 7.5 เต็ม 10 ก็นับว่าเป็นหนังแอคชั่นล้างแค้นแล้วก็มีเหมือนเป็นหนังจราชนนิดหน่อยนะครับการไล่ล่ากันนะครับระหว่างจราชนต่อคนธรรมดาหรือว่าองค์กรหลายๆอย่างคือหนังเรื่องนี้ผมดู2 part แรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าดูได้เรื่อยๆไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบประทับใจอะไรเท่าไหร่ก็คือเป็นหนังที่ดูแบบข้ามเวลาได้แต่พอมาเฉลยตอนจุดที่ part ที่3ฮะโอ้โห พอมันเฉลยมาแล้วพอมัน flashback ย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆแล้วหนังเขาบอกอะไรเราไว้เยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โหผมรู้สึกว่าพอเริ่มมาเฉลยตอน part ที่3เนี่ยหนังสนุกขึ้นผมรู้สึกสนุกขึ้นเลยทันทีนะครับรู้สึกว่าว้าวโอ้โหมามุกนี้เนี่ยเล่นเอาซะเราเนี่ย หัวทิ่มหัวตังนะครับเหมือนลูบหลังมาทั้งเรื่องแล้วตบหัวคว่ำลงไป <laughs> ขมำกับพื้นทีเดียวเลยจึงรู้สึกว่าแหมนะครับทำให้รู้สึกว่า Amazing ได้เยอะมากๆแล้วก็คะแนนพุ่งขึ้นมาเลยทันทีนะครับก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูแล้วจะรู้สึกเหมือนผมไหมนะสิ่งที่ผมพูดนี่ก็เป็นความรู้สึกของผมแล้วกันนะครับก็อยากจะแนะนำลอง stream ดูนะครับตอนนี้เข้า Netflix แล้วนะครับก็ลอง stream ดูผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย ไม่ชอบมากก็ชอบน้อยนะสิริรวมทั้งหมดแล้วคะแนนที่ผมให้เนี่ยก็ขอให้ที่ 7.5 นะเป็นหนังที่ ไม่ได้รู้สึกว่าประทับใจมากแต่ก็ดูแล้วก็เป็นหนังที่สนุกเรื่องนึงไม่ทำให้เบื่อไม่ทำให้หลับก็เป็นหนังที่แอคชั่นไล่ล่าที่ดีเรื่องนึงนะครับส่วนเพื่อนๆดูมาแล้วให้คะแนนกันเท่าไหร่รู้สึกยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับว่า ในทัศนะของเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยดูเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างแต่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความรู้สึกของผมนะ ควรดูควร stream ดูด้วยตัวเองนะครับสัมผัสความรู้สึกด้วยตัวเองเนาะนะครับก็สำหรับเรื่องนี้นะที่ผมจะเห็นเลยนะครับ พี่เจสันมาโมอาเนี่ยลอยลำอยู่แล้วแต่ว่าพี่มานูเอลเนี่ยน่าจะมีหนังดีๆแล้วก็มีบทที่ character จัดจ้านได้อีกหลายเรื่องเลยแล้วก็น้องอิซาเบลล่าเนี่ยก็โอ้โหยกให้เป็นไอดอลนะครับเรื่องนี้พอเฉลยจริงที่ part 3แล้วเธอมีเสน่ห์เหลือเกินนะทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วผมก็คิดว่าผมจะ กลับไปดูอีกรอบนึงฮะดูแบบพากย์ไทยดูแบบไม่ต้องอ่านซับนะน่าจะได้ความเข้าใจแล้วก็สนุกมากกว่านี้แล้วก็จะไปสังเกตจุดต่างๆที่หนังใบ้ไว้ให้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปรีวิวคลิปนี้มาถึงตรงนี้ก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังขอให้ทุกคนลุ้นระทึกและมีความสุขไปกับการดูเรื่องนี้ครับ Sweet Girl สวัสดีครับ